เราขับมาแล้วรถเบรกหน้าข้างซ้ายมัน มันสั่นๆมีปัญหาเราเลยจอดเช็คดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมัน ต้องวิ่งขึ้นลงขึ้นลง เพื่อความปลอดภัย อันนี้ก็จะเป็น ชาร์ตป้ายบอกว่า หน้าร้อนเราควรจะปฏิบัติตัวยังไง แสบตัวเหมือนกัน ไม่ได้ทาครีมกันแดดมัน ลมก็แรงพอประมาณนะ สายปิวเลย ก็สมัยก่อนเขาใช้ลาลากนี่ฮะแวกอนอันเนี้ย ลาหรือดองกี้หรือบูโรภาษาเม็กซิกัน ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ สองร้อยแปดสิบสอง ฟุตนะฮะ Natural Bridge Canyon โอ้ย นี่ก็อยู่ด้านบนนะมองเห็น หุบเขาอยู่ข้างล่างฮะ Death Valley นี่ก็ลานจอดรถที่เราขึ้นมาดู Natural Bridge ก็เดินพอเหงื่อซึมอ่ะ คอแห้งหิวน้ำเลย โอ้ยลมแรงมากนะ กล้องถือไม่ได้เลย สั่น